สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับวิธีการสมัคร บัญชีของ MMM นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็เข้าไปที่ china-mmm.net นะครับ china-mmm.net นะครับ ก็เข้าไปได้เลย โอเคครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับรายละเอียดหน้าตาของเว็บลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาหน้าแรกเป็นภาษาจีนนะครับก็ไม่ยากครับก็คือตรงนี้จะมีให้เปลี่ยนภาษาอยู่นะครับ ถ้ามาหน้าตาเป็นภาษาจีนอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับเพื่อที่เป็นเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ โอเคมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับสองปุ่มนี้ ตรงนี้จะเป็น Login to MMM ก็คือจะเป็นเข้าไปถ้าเรามีบัญชีแล้วเราสามารถเข้าไป Login เข้าไปหน้าเว็บ MMM ได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการ PH แล้วก็ GH นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับก็ให้มา Register ตรงนี้นะครับมาสมัครตรงนี้นะครับกดไปเลย โอเคนี่ก็เป็นหน้าตาของการสมัครนะครับเว็บ นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนมถ้าเป็นชื่อให้ใส่ชื่อนะครับเป็นชื่อเล่นก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเป็นชื่อเล่นได้นะครับ นี่ตั้งชื่อได้เลยแล้วก็อันที่สองก็คือตรงนี้จะเป็นให้เป็นอีเมลนะครับถ้าเป็นไปได้ก็สมัครใหม่เลยก็ได้ครับของ Gmail เพื่อที่จะแยกไม่ต้องไปปนข้อมูลไม่ต้องไปปนกับอีเมลเก่าของเรานะครับ ก็สมัครมาได้เลยนะครับ gmail.com นะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมลนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของเรานะครับที่สามารถใช้ได้จริงนะครับเพราะว่าบางกรณีมันอาจจะต้องส่ง โค้ดมาเพื่อที่จะยืนยันนะครับในการ ใช้งานของเรานะครับ โอเคให้ใส่เป็นเบอร์โทรอันนี้ไม่ยากนะครับก็คือ ให้ใส่ ของประเทศไทยนะให้ใส่บวก66นะครับเปลี่ยน จาก0นะครับให้ตัด0ตัวแรกออกนะครับแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นบวก66แทนนะที่เหลือก็จะเป็นหมายเลข9หลักของเราข้างหลังนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือเป็นบวกนะครับ บวก66แทน0นะครับตัด0ออกแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ตัวเลขข้างหลังเรานะครับ9ตัว นะครับตรงนี้จะเป็น0ใช่ไหมครับให้เปลี่ยนเป็นบวก66โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นรหัสผ่านถ้าเป็นไปได้นะครับให้เป็น ตัวอักษรนะครับผสมกับตัวเลขนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นใส่ให้เหมือนกันนะครับ2อัน โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่แล้วก็ตรงนี้ให้มาใส่อีเมลนะครับแล้วก็เบอร์โทรของผู้ที่แนะนำให้เรารู้จักกับ MM ที่ชวนเราเล่น MMM นะครับ ในตัวอย่างเป็นอีเมลของผมนะครับ เป็น Gmail เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วนี้เป็นเบอร์โทรก็เหมือนกันนะครับ ในตัวอย่างนะครับเบอร์โทรจริงนะครับ นี่บวก66นะครับก็คือเป็นแทนศูนย์ตัวแรกนะครับที่เหลือก็เป็นของเราเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับก็ ไว้เหมือนเดิมครับเลือกอันแรกเหมือนเดิมไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วก็ อันสุดท้ายนะครับเป็น picture code นะครับก็คือให้ใส่นะครับให้ใส่รหัสตามข้างล่างที่เราเห็นเลยนะครับ นี่เป็นรหัสป้องกัน ใส่ตามไปครับตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็มาติ๊กถูกหนึ่งทีนะครับหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะครับแล้วก็เราสามารถกด Register เพื่อสมัครได้เลยนะครับ หลังจากนั้น ระบบก็จะทำการส่งอีเมลนะครับไปที่ อีเมลที่เราได้แจ้งไว้ใช้สมัครตอนแรกนะครับ ที่สมัครตอนแรกนะครับก็คือจะส่งเข้ามาเพื่ออาจจะให้ยืนยันนะครับ ยืนยันการสมัครสมาชิกนะครับเราก็ไปเช็คในอีเมลแล้วก็ไปกดดูนะครับ กดยืนยันดู โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้เราจะมาลอง รอสักประมาณอาจจะชั่วโมงหนึ่งครับก็ระบบพอระบบมันยืนยันเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะเข้า เว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวเรามาล็อกอินให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราก็ใส่อีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ อีเมลที่เราใช้สมัครนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ โอเคอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาเว็บนะครับพอเข้ามาแล้วหน้าตาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูนะครับเดี๋ยวตอนหลังเราจะมา รายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้จะเป็นการเริ่ม PH นะครับแล้วก็ GH นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมา รายละเอียดให้ฟังนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ